สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผมนะฮะตอเรสแล้วก็โอเว่นนะผมมาคู่นะฮะ รีวิวคู่เราไม่ได้ทำมานานมากแล้ว รีวิวคู่เนี่ย ไม่ค่อยมีใครให้ทำไง <laughs> แต่คู่นี้ไม่ต้องจัดว่ะ คู่ลิเวอร์พูลนะฮะ ตอเรสกับโอเว่นนะ สไตล์คล้ายกันเลยนะฮะ สไตล์คล้ายกันนะ สายความเร็วนะผม แล้วก็ยิงคมนะฮะ มีเกมรุกครับผมนะฮะ ตอเรสมีเกมรุก 97 บอลตรง 95 เลี้ยงบอล 86 แล้วบอลกับตัว 87 นะฮะ แล้วก็มีส่งสั้นเปิดบอลเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ทั้งคู่เลยนะฮะ จบสกอร์ 99 นะผมโหม่ง 90 นะฮะ แล้วก็สปีด 99 สปีดต้น 96 พลังงานยิง 91 กระโดด 89 นะฮะ แข็งแกร่ง 86 balance 89 stamina 91 นะ skill ไม่ต้องพูดถึงนะผม skill เยอะ โอเว่นก็คล้ายกัน สไตล์คล้ายกันเลย ยังกับก๊อปปี้กันมานะผม ทำเกมรุก 99 บอลตรง 96 เลี้ยงบอล 95 แล้วบอลตัว 90 ส่งสั้นเปิดบอลก็ไม่ได้ดีทั้งคู่ จบสกอร์ 99 เท่ากันเลยนะฮะ แล้วก็โหม่ง 86 นะฮะ แล้วก็สปีด 99 สปีดต้น 99 นะพลังงานยิง 92 กระโดด 91 stamina 91 ก็คือแบบแม่งโคตรแทบจะเท่ากันอะ <laughs> โอเว่นกับตอเรสอะสไตล์คล้ายกันนะ แต่คู่กันไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ แต่ผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะ ก็ดีนะ นะฮะ ก็ดีนะ มีเจอราร์ดเป็นตัวแบบ เจอราร์ดนี่ ต้องอย่างนี้ดีกว่า โกเดสกาดีกว่าวะ <laughs> เฮ้ย ยังไงดีวะ อย่างนี้ก็ได้วะ โอเค นะ มา จับลงสนามผมรีวิวคู่นะฮะ โอเว่นตอเรสนะครับผม มา จับลงสนาม Open Challenge นะฮะ คงไม่ต้องเทียบค่าพลังมั้ง ระดับนี้แหละ อีเวนต์นะฮะ มา รีวิวคู่ รีวิวคู่ว่ะ มีคู่หนึ่งที่แบบโหดเหมือนกันนะ คือคู่ดาวิยอกเอนดี้โคนะครับผม ดาวิยอกกับเอนดี้โคก็โหดนะ ตำนานแมนยูนะ อันนี้เป็นคู่ของลิเวอร์พูลนะผม ตอเรสโอเว่นนะฮะ โอเคผมมา เกมแรกครับผมสำหรับคู่ตอ
Well, we have the most perfect day for you.
เรสโอเว่นนะ ฮะ จะเข้าขากัน หรือเปล่าผมสายความเร็วทั้ง
A warm hello in every sense of the word.
คู่นะ
The sun is out and football has
ส่งสั้นเปิดบอลก็ไม่ได้ดีทั้งคู่เลยนะผม นะเน้นความเร็วซะ
a special place on this most idyllic of days.
มากกว่าแล้วก็จบสกอร์นะ อาจจะต้องแบบ
A fixture ahead of us that we've all been looking forward for so very, very long,
จับทางเยอะๆเลยนะ ครับผม หรือ ว่าจะเป็นเมสซี่ เป็นตัวเชื่อมเกมให้โอ เว่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
and it means so very, very much.
อย่างเงี้ยนะผม
The scene could not be more beautiful.
น่าจะ work นะมาโอเว่น โอ้โห มีฟันไดวิ่งดัก ฮะ
The pitch looks terrific. The players are ready to get started all over the world.
อุ้ย เกือบได้ตอเรส มาที่โอเว่นนะผม
It really does have a very special feel to it.
ตอเรสนะ เรสบั งเข้าขวา แล้วก็แทงให้เน็ตเวด
Things have got underway here pretty promptly.
นะผม มา เน็ตเวดไป ความเร็วอยู่แล้วล็อกหนึ่ง
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
ที ฝากมาเบคแฮม
Of course, Manuel Neuer.
เมสซี่ มาตอเร ส
He doesn't just dominate his area.
ไม่ถึงนะ ฮะ มาที่โอเว่นนะผม ฝากให้เมสซี่ฮะ
Messi.
ซี่โอเว่น
Well, the ball's come loose and the chase is on.
มาที่ ตอเรส ตอเรส ฝากโอเว่นแล้วก็ชิงมา
Owen. Fernando Torres.
นะ โอเคผมจบเกมแรกฮะจบครึ่งแรก สินะผมยังทำอะไร
Will be the last act of the first half.
กันไม่ได้นะ รู้สึกว่า จะไม่ค่อยเข้าขา
So nobody was broken through.
กันเท่าไหร่นะผม
Certainly
คู่นี้นะ
want of trying.
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเข้าขา กันเท่าไหร่นะโอเว่นหรือไม่ก็ตอเรสเนี่ยต้อง
Just the goal up to now. Still goals. Any strong opinions on the first half? Quality with the finishing has left us hoping that someone could step up and produce something a little more magical.
มาที่ตอ เรสครับผม โอเว่นนะ โอเว่น กลับมาก่อน โอเว่นอีกทีล็อกบังแล้วก็ยิงโอ้โหหายครับผมลูกนี้ถ้าเป็นฉายเดี่ยวว่า เหมาะกว่าหรือเปล่า
One or two others were maybe a tad slow at restarting this game, then
วะ <laughs> นะ ถ้าฉายเดี่ยวเนี่ยน่าจะเหมาะ กว่านะ
up steps a big character who simply switched on and
แบบให้โด ยืนคู่อะไรอย่าง เงี้ย แต่ถ้าเป็นตอเรสกับโอเว่นเนี่ยผม
and he sparked another advantage for his team and an importance.
ว่า เล่นยาก นิดหนึ่งนะ
He's always the number one contender, and he's done it again.
เทียม มาที่ โอเว่น ฝากเมสซี่ เมสซี่ยกมาเลยครับผม โอเว่นมาอย่างนี้
Pops it in gently. Owen.
ปาดมาตอเรสโอ้โห
Cut out in the nick of time.
ควายหลังลูก นี้ ไม่ถึงตอเรส
Up.
โอเคผมจบเกมแรกฮะ
And that will be the final act.
มันเป็นเกม นี้ที่แบบ เหมือนจะไม่เข้า
Terrific contest.
แบบไม่เข้าขากันอะ นะผม
Really might have tipped either way.
ต้องเป็นแบบสำรองสักคนหนึ่งนะครับผมถึง
The margins were tiny. Just a goal in it.
จะโอเค นะ
And that was enough.
ก็เป็นโอเว่นที่ยิงไป นะครับผม
Yeah, it was a fairly stern test with very little between two teams that
เป็นโอเว่นนะที่แบบ โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีกว่าตอเรสนะ
scrapped for everything.
ก็ได้6ก็ไม่แย่ตอเรสนะครับผม
That's it from us.
แต่ผมว่าเล่น
Many thanks go to Jim Beglin.
คู่กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คู่นี้นะเ ผื่อใครมีแบบโอเว่นตอเรสอย่างเงี้ยผมว่าสำรองดีกว่าสำรองคู่หนึ่งหรือไม่ก็ให้ยืนคู่กับเมสซี่หรือไม่ก็โรนัลโดนะครับผมว่าเมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยส่งสั้นดีนะโอเคไปต่อเกมที่2นะฮะ
Goodbye from us.
โอเคผมมา ต่อเกม ที่ 2นะผมสำหรับ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
คู่ตอเรส โอเว่นนะฮะ เกมแรกเนี่ยเหมือนว่าจะ ไม่เข้าขา
It doesn't get a whole lot better than this.
กันเท่าไหร่นะ ทุกคน
The conditions are utopian.
ผมว่าไม่ค่อยเหมาะ เท่าไหร่ถ้าจะยืนคู่กันนะ
The sky is blue
ไม่ค่อยเหมาะ เท่าไหร่ มันเป็นสายความเร็วสาย
and the players are with us for a football match so widely and keenly with the clearance.
ยิงทั้งคู่ไง ไม่ค่อยจะส่งสั้นเท่าไหร่ไง นะ โอเว่นนะผมเก็บบอลได้ฮะ ไปคนเดียวคนเดียวคนเดียวแล้วก็ขอแทงขึ้นหน้ามาก่อนนะโอ้โหไม่ค่อย ดีเท่าไหร่เอ้าเจอราดเอ้ยเน็ต
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
เวทดักได้ครับผมลูกนี้ไปฮะ
He's got away,
เน็ตเวทเน็ตเวทเน็ตเวทจะ
and here's the chance to counter.
ส่งหรือจะยิงแต่มุมนี้ต้องปั่นว่ะโอ้โหต้องขอยิงเองก่อนนะมุมนี้ไม่ต้องยิงเองแล้วอะนะ
The big names earn their reputations for precisely the reason you've just seen.
จะส่งให้ใครไม่ได้แล้วต้องยิงเองครับผม เน็ตเวท นะ โอ้ โห
They have a habit.
มาที่เจอ ราร์ดฮะ
It's quarter of an hour gone.
ขึ้นหน้ามาตอเรส
There has been just the early goal here,
ฝากโอเว่นโอเว่ นแทงมาตอเรสลูกนี้ส่งค่อนข้างแรงนะ
and it's 1-0. Intervention was very necessary.
แล้วก็ไม่ได้ค่อยแม่น ไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่
Jorginho de Ligt drives it forward.
มาที่รามอสนะ ผม เนดเวดฝากรามอสคืนก่อนนะ
Nedved
มาเจอราร์ดนะผม มาที่ตอ
flicks it forward.
เรสฝากเนดเวดเนดเวดยกมาตอเรส
Nedved goes long.
ไปเลยฮะลูกนี้ต้องแทงโอเว่นยิงโอ้โห
Fernando Torres.
นะ
It away!
ลูกนี้เข้าขากันครั้งแรกที่เล่นมาเลยนะครับผม
Through butter!
นะ
They have done it again!
ตอเรสนะ โอเว่นก็คมเหลือเกินแค่จิ้มจิ้มแล้วเนี่ย
And that is about as cool as they come.
เข้าไป เลยฮะ
He picked his spot expertly.
มาเกมนี้เริ่มเข้าขากันป่ะ นะ
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
เริ่มจะเข้าขากันแล้ว ตอ เรสต้องส่งให้โอ เว่นป่ะ หรือ เปล่าวะใครส่งบอลดี
There was real venom in the strike and well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had
กว่าวะเนี่ย นะ มาที่โอเว่นนะผม ฝากตอเรสนะ เอามา ลูกนี้ สวยไปครับผมคนเดียว ฮะความเร็ว
good options around him and he failed to get his head on it.
โอ้โห มีเจมครับผมนะ มาที่ตอเรสครับผม
It's Fernando Torres.
รามอสไทยมาตอเรสนะ
Torres provides an outlet.
ตอเรสจะเปิดไหมขอโค้งโอเว่นจ่าโอ้โหเกมนี้เข้าขากันดีว่ะนะฮะต้องให้โอเว่นจบว่ะตอเรสต้อง assist ว่ะถ้าจะคู่กันนะ ผมว่านะ
Already they're looking to run away with it.
เอา เรื่องอยู่นะ นะ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the foot.
โอเคครับผมนะ
The first half is done.
จบเกมครึ่งแรกครับ ผมโอ้โห
As easy as 1, 2, 3.
เป็นเกมที่ 2นะฮะ
Really has been that straightforward
เฮ้ยมันเท่ากันอยู่นะครับผม นะโอเว่น ตอ เรสเกมนี้เข้าขากันดีเหมือนกันนะ
through the match, but to suggest that much will change
นะฮะเข้าขากันดีนะเกมแรกยังแบบ
the second half.
แค่ไม่ถึงขาดยังขาดอยู่นะฮะ
This looks well and truly sewn up already, Pete.
พอเกมนี้ไม่ถึงกันเลยว่ะ นะฮะ โอเคมาต่อเกมครึ่งหลังครับผมสำหรับตอเรสโอเว่นนะฮะค่อนข้างเข้าขากันดีอยู่แล้วนะครับผม
The action is back on the way.
เริ่มเข้าขาแล้วเริ่มจับทางได้แล้วฮะ มาที่โอเว่นนะ
And here's Torres.
โอเว่นรอตอเรสวิ่งแล้วก็แทงโอเว่นนี่ ส่งสั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Jorginho very firm in standing his ground there.
ผมว่านะ หลายครั้ง แล้วไม่ดุดไม่ถึงอ่ะ
It is a tough, full contact contest.
ส่ง ไม่ถึงกันอ่ะ แต่เป็นตอเรสเนี่ยดีมากเลย เรื่องการส่งโอเว่นไปจบนะฮะ
Jerome Boateng.
มาที่เมสซี่ฮะ โอเว่น
Forward it goes.
ต้อง ฝากตอเรสก่อนตอเรส ฝากฝั่งนี้ก่อน
And here's Torres.
แล้วก็เอาไปเขี้ยม ล้ำหน้าว่าเดิน หลิกขึ้นอย่างสูงโอ้โห
And it's played forward. To Ligt.
เรียบร้อยครับผมเชียร์เป็นอย่างนี้อีกแล้วฮะ โอ้โห โมคะว่ะ โมคะว่ะชนะ 3-0 โมคะอีกแล้วฮะ โอ้โหเดี๋ยวต้องย้อนไปดูคลิปว่าชื่ออะไรนะ ต้องดูชื่อต้องส่งเรื่องเลยฮะ เชี่ยอยู่ดีโมคะ นำไป 3-0 แม่งโมคะโอ้โหต้องมา เชี่ยแม่งเครียดเลยเนี่ยนะโอ้โห มาแต่เกมนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะคู่ตอเรสโอเว่นนะครับผม คู่ตอเรสโอเว่นแม่งทำได้ดีมากเลยนะมาต่อเกมที่3ครับผมไป โอเคผมมาต่อเกมที่ 3 เลยนะครับผม
Well, good evening to you and welcome on this
สำหรับคู่ ตอเรสลิเวอร์พูลนะ
most perfect evening for a game of football.
เกม แรกเนี่ยยังดูแบบไม่เท่าไหร่พอเกม2เมื่อ กี้แต่เกมโมคะเมื่อกี้
Conditions are absolutely splendid
เข้าขากันดีนะตอเรส
and
assist อย่างเดียวก็ได้นะ
folk of this town have come out in their droves for this match.
นะ โอเว่นไว้ยิงอะไร
Why wouldn't they?
เงี้ย
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
มาแล้ว ไม่ถึงว่ะไม่ถึง ว่ะ ต่อมาก่อน ไปเงียบมาโอเว่น
Everybody has been attracted to it.
ฝาก ต่อเรลูก
It has been the trophy.
นี้ไม่น่าพลาดโอ้โหมาแล้วฮะมาแล้วฮะเกมนี้เป็นโอเว่น assist บ้างนะครับผม
Some of the best managers I played
เอาแล้วนะผม
insisted on starting
โอ้โหเล่นไปเล่นมามันเข้าขา อยู่นะ
as he mean to go on.
นะ
And we've just seen a very important opening.
ไม่ได้แย่นะ เข้าขาอยู่นะ เมสซี่ผม มาที่โอเว่นนะ
And it's Owen.
ล็อกหนึ่งทีแล้วก็ยิงเอ้ย เป็น DKR นะครับผมเสียไปลูกนี้ เบคเคียมครับผมโอเว่นนะ โอเว่นแทงมาต่อเรสโอ้โหหลุดนะผมลูก
And here's Owen. Torres.
นี้ไม่น่าพลาดโอ้โห
Chance!
เอาว่ะสลับกันวะนี่นะผมโอเว่น
And already they're looking to run away with it.
assist นะ ตอเรสยิง นะผมให้มันเริ่มเข้าขาเลยนะ
To be only one outcome.
ต้องเล่นบ่อยๆนะ ถึงจะรู้จับจุดได้นะ ผม
Well, he always had the measure of the keeper there.
นะ เอา
Such confidence and composure.
มาที่โอเว่นตอเรส ไม่วิ่ง ว่ะตอเรสไม่วิ่งก็
So the lead now is 2.
เลยส่งไม่ได้นะ ถ้ารีบส่งเลยไม่ผ่าน
Well, that second goal has given them spread.
แน่ๆตอเรสนะผม
Hoists it forward.
โอเว่นนะ โอเว่นฝากแล้วก็ชิงมาลูกนี้โอ้โหมีเดอร์ลิก
Good ball.
ว่ะ
Well played, he saw that coming.
เดอร์ลิกแม่งขัดแข้งขัดขาจริง
Pull it.
ทีเน็ตเวทครับผมโอ้โหจบเกมครึ่งแรกฮะ
Goes for half time.
อยู่ที่ 2-0 นะ ครับผมเป็นตอเรสนะคู่กับโอเว่นแม่งเริ่มเข้ามือแล้ว
View the first half. Team been pretty straightforward. They've got themselves into a very good position.
นะผม เล่นไปเริ่มเล่นมาเริ่มเข้ามือนะฮะ
So why more from here, and
ต้องแบบใจเย็นๆหน่อยนะผม แต่ยิงได้ทั้งสองคน
their first half success with
เลย นะ
another show of strength.
ถ้าเล่นเป็นอีกโหดเหมือนกันนะผมต้อง ใจเย็นๆนะเล่นไปเริ่มเล่นมาเริ่มเข้ามือเหมือนกันนะ
Has been a remarkable contest, decorated by goals,
มันคมทั้ง คู่นะครับผม
and two between them at half-time.
คมแต่ต้องระวังเรื่องการส่งบอลแค่นั้นเอง
Here we go again then.
ต้องจับจังหวะเรื่องการส่งบอลดีๆฮะ ส่งบอลต้องแม่นๆเลย
Threatening to become a really good game.
มาที่เน็ตเวทครับผม ฝากมาที่
Well, I think they probably needed an early goal in this half just to give them the confidence and belief to push on.
เบคเฮียมา โอเว่น เว่นมา ตอเรส มาโอเว่นลูกนี้ต้องยิงเองโอ้โหไม่เข้าครับผมพักเข้าซ้ายลูกนี้ฮะ
Oh, that is very close.
ยังไม่เข้าฮะนึก ว่าหายไปแล้วนะครับผม
Owen brilliantly took control of that, which was exactly what the situation required.
เฮ้ยถือว่า ชิ่งกันดีเหมือนกัน นะฮะแต่อย่าไปชิ่งแบบเยอะๆนะ ต้องแบบรีบๆยิงนะครับผม มาที่เนเวทนะผม มาโอเว่นฝากตอเรสแต่ทันไหม
Fernando Torres.
ทันแต่ ก็
It's got through and
ปาดเข้าในโอ้โหลึกไปหน่อยนะฮะ
shade too heavy.
เดคีอาจับสบายลูกนี้
Pick that up. Just has to be done.
มาที่โอเว่นนะผมฝากเมสซี่ฮะ สิแทงมาเลยลูกนี้โอเว่นน่าจะทันนะ ความเร็วระดับนี้
He's got through. Now it's Owen.
ปาดเข้าใน ตอเรสโอ้โหรอยิงอยู่แล้วฮะ ไม่ถึง อาทิตย์ตอเรสมาโอเว่นลูกนี้ ยังได้ อยู่ฮะ
Oh, real danger here.
ตอเรส
A real chance if he can get through.
มา โอเว่นลูกนี้ ทันแต่มุมแคบโอ้โหมุมแคบมากเลยฮะ
Owen. And it's Messi.
มาที่อาโนครับผม อาโนจะเปิดโค้งๆเข้าไปฮะ โคโอเว่น แบ็คแฮม โอ้โหตวัดมาอย่างนี้
Beckham shoots! We are into overtime.
มาที่ตอเรสฮะ ฝาก แบ็คแฮมมาตอเรสยิงโอ้โหชนคานะผมกดแรงไปหน่อยฮะ
Just a few more moments for them to...
โคตรเสียดายนะ ผมแบบใส่แบบเต็มข้อมาก
May well be that. That is that.
เนี่ยเต็มคานเลย
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
นะโอเคเกมนี้ก็ยัง ทำได้ดีเหมือน เดิมนะ คู่ นี้ผมเกมแรกมันยังแบบ
Just one To summarise what we've seen today then, Jim.
ยังดูไม่ เข้าขาเท่าไหร่ พอเกม 2 เกม3เนี่ย
Well, if ever there was a good tone setter for a football match, that was it.
แม่งเข้ากัน ดีนะ ตอเรส ยิง นะผมโอเว่น assist นะ
First minutes, first shot, first goal,
ถือว่าผ่านมากเลยว่ะคู่นี้ นะต้องลองดูทุกคนต้องลองดูสายความเร็วแต่ต้องระวังเรื่องการจบ
and it's up on. Jim, and with that, very good night.
ระวังเรื่องการส่งสั้นนะผมเรื่องการส่งสั้นต้องระวังนะต้องแบบหาช่องดีๆแล้วส่งเรื่องจบสกอร์ไว้ใจได้นะผมส่งคนนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่าผ่านนะคู่นี้นะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.